นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัมปาจุมปูกัปปิทาจารุราภาไม้ม่วงงามเป๋นหมู่จมปูอยู่เจอจาน บากกิ๋นสารกิ่งความหมากเรือพร้อมกิ๋นหวาน เป๋นสัณฐานตี้ต่ำตี้ใต้ผำมือตึงเป๋นตี้ปึงเกโลกวราปงสว่างอันลุกปงปั้นเป๋นหลวกตุกสว่างห้วยราวไพ กวนจ๋ำเดินใจ๋ตุงเมื่อหมู่ไม้เรือเรืองงามแลนา วิรุริยาวันนาสันนี้ฟังในโรงโรงตุงปากน้ำนั้นห่างหวานใจ๋ มีผิวใสผ่านแผ้วปันรังแก้วเวตุน ป่าผาสุนเต่าน้ำ ดวนจู้กำมังกวน ปูหอยสวนทัดผังปาน้อยถังไปมา มีกันทาหวามยิ่งทวนตุงสิ่งปึงใจ๋ น้ำนั้นใสร้นต๋าไหลไปป่าหิมพานต์แลนา ตัสสะวิตุเล ปุคคารันนี อันว่าปุคคารันนีใหญ่กว้าง มีความข้างอาสมสนุกจมจมต๋าราบเป๋นตี้อ่ำเย็นใจ๋ ภูเขาใสตุกขวาก โอวนรังเขียวงาม เหมือนอารามเตภา ในแรงราจือนันตาวรุณียานนั้นแล ตี้นี้อุปราชาตานีจติรอกโอวนงามสร้างสิ่งเกินความยิ่งดูดีในสาสีตุกขวาก ฟังเป๋นดองหวานงาม ผ้าจินจำรวยหว่าง วรรณะต่างลายพัน ดังอันขาวผายผ่อง ลางอันสว่างผิวแรง รุ่งเขียวเพียงกั๋นอยู่ ตั้งดวนอยู่ย้ายก็ได้แล เอวังจตุรสาปุคคารันนีวาเน ตั๋วเจ้าอจุตราราศีตวนผ่านแผ้วกล่าวยิ่งเดียวกว้างดี ยังปุคคารันนีเบาเศร้าเก็บพำเท่าพัง 300 ประก๋านดังนี้แล้ว ส่วนตนแก้วปายลุนอันจักสำแดงมุจจารินตาสาใสขาว เจ้าก็กล่าวคาถาว่า โขมาวัตตาธามัตตุสาสิตาโส กันเทเยหิจาการาปะเกหิสัญจาโน มุจจารินโตนะมาโสสาโร ดูราพราหมณ์ ต้านพราหมณ์สรงงามใจ๋จ้า ใต้ร่มผ้าเจื้อมุจจาริน เกิดเหนือรินเบาน้อย วงแป๋งสวยรูปเป้า โอวันขาวสะอาด รุจจะรังผ้าโคมาปัดจันเจ้าเมือง จังกวนเดิงรสหมากผักบุ้งห่างเหลือต๋าแร่พราหมณ์เอ๋ย อเถธามัตตุมาโวราภาการหนึ่ง ดอกบัวรายย้ายอยู่วันสะผู้เรอต๋า เป๋นดังหาตี้สุดเบาไร ตรงตี้ไก๋หันขาว ยามเมื่อรถฤดูหนาวแร่ร้อน บัวซึมซ้อนกั๋นไป ยัดหยัดย้ายย้ายเบาเป่า ตี้น้ำเปียงเปียงหัวเขาคนเดา ปุนดีเอาใจ๋หมาก มุจจารินตาสระนั้นหังรู้งามแร่พราหมณ์เอ๋ย สุราเพสัมปาวายันติ ดอกไม้มีหลายสิ่ง ผ้าจิตหญิงดูงาม บัวขาวจามเป๋นหมู่ ตั้งตนอยู่มุจจาริน ลมปัดเย็นหอมดอก รถตุกสองพับดง มีผึ้งทรงวินไต่ แมงผู้ไผ่จมรง ดอกรูปงตุกตี้ ล่องเสียงมีนั้นเนืองแลนา อเถธาอุตตะกันตาสมิง ดูราพราหมณ์ไม้ตังหลายย้ายหมู่ ตั้งตนอยู่เหนือดิน ข้างฝั่งมุจจารินเกี่ยวกวาด ริมน้ำจอนใหญ่จาม คือว่าไม้ความก็งามเดือเหล่ เกรไฟเพหวานไว้ ตวงดงใหญ่เป๋นดอก ไม้อีลมอ่องหลายเหลือ ไม้ผ้าจิ้นเจอร่มรอด ไม้ปาริกะจานพวยงาม หลอกปงจามมีหมาก ไม้วัวหนักแลกากาตึง กันทากันโทถึงพับเพสองข้างเตมุจจารินแร่พราหมณ์เอ๋ย สิริสาเสตาปาริสา ต้นไม้มีหลายสิ่ง ไม้สาข้อกิ่งสวนกั๋น เกรขาวหันเงยงอก ไม้คักหม่องเดิงไร ยางพายขาวกิ่งกว้าม อ่อนอ่อมน้อมไกลรำ ยางพายรำเป๋นหมู่ ตั้งตนอยู่ใหญ่ๆ ไม้รูรายพองดอก หอมรสอ่องตรบไป พรับรงไพรเป๋นเต็นตรงห้อง ในแห่งห้องสระสีแรนา ปังกุราปักกุราสีรา ไม้ระสำรองมีหมาก ไม้สาก้มห่างสวนกั๋น ไม้แก้วหันสะอาด ย่อมยินหมางเป๋นจุม ไม้อีลุ่มเริงรอก กาแก่นอ่องเต็มไพ กานี้กายย้ายหยันรอย ดอกไม้สวยรูเรียง อาจูนาไม้สาเราแผงต้นหมาก ไม้ซาหูกว้างห่างเหลือต๋า ไม้ซาปันการองน้อย ความจินจ้อยเอาใจ๋ กล่าวคือไขกี่ย้อย เป๋นดวงสวยเริงไร หยันย้ายย้ายตุ๊กขวาก เหมือนหลังจักลุกหวังเป๋นปิวแลพราหมณ์เอ๋ย เสตาบันนี้ไม้หมากมือมีเหลือเหล่ ไม้ตาเสือเพรงร้อน ไม้ตี๋นเป็ดซ้อนปูนผ่อ ต้นกล้วยหน่อแพงดำ ก่อรอกคำมีหมากสระกว้างหางโรงงาม กวนตาจามเจอหลอกหนวดน้ำอ่องดำเจิน ดูรายเตือนสระผู้กุมน้ำ กุมน้ำอยู่ยายใหญ่ อัจฉิปาไม้หมากไผ่ลูกย้อย ต้นใหญ่น้อยเหมือนกั๋น ไม้นิ้วหันเงยหงวก ไหว้จ้างอ่องเหลือต๋า ไม้เกษณาขาวควันดอก ตั้งกั๋นอ่องรายเหลือ ไม้มังเกือและสีแสด กวาดซ้อเต็ดยารี จักแดงมีเหลือเหล่ ต้นนุ่มเกเหมือนกั๋น มีลำสันดังแตง เบากดแห่งตันไร ดอกเริงไรเป๋นหมู่ ยายเกี่ยวกูอาราม มุจจารินงามเจอหลอด เป๋นยอดจอนลุงไพแลพราหมณ์เอ๋ย อเทธาอุทธากันตาสมิงภาการหนึ่ง ริมสระโรเร่งราบ มีพังคำเรอราย โถท่านิ่มย้าย โถกว้าง โถแปรมจ้างเดินเคอ โถตาเสือพักใหญ่ โถงวนใจ๋สงสาร ดูเจอจานมีหมากตี้นั่นห่างหันมาแลนา อุทธาปาวันตัง อุรุริตตัง มุจจารินตีนัง มีความมันมากนักหนา ลมบาตาปัดแจง นับกวักแกงไปมา บ่ไรกาสระใหญ่ มีผึ้งไผ่จมร้อง วินปันพุ่งก่อดอก ร้องจุ่งของจมใจ๋ เมียงผู้ไรสวนใส่ ตอมดอกไม้เกี่ยวกลม สีเส้นขมมีหมาก ต้นเสี้ยวห่างดังดิ่ง ผักบุ้งจิงกั๋นออก เตรียมข้างขวางมุจจารินมังแล เอรัมปารุกขาสัญจันนาโลลาพราหมณ์ คือเขาเองงามสระผู้เกี่ยวไม้อยู่นานา มีกันทาพร่ำจอด คนตัดสวนดึงดึง เจนวันตึงเป๋นครันมาด รวดเบาขานเหยหาย ดอกไม้รายตั้งอยู่ เป๋นรอยหมู่เริงราย เหนือดินทรายละขาวรากสองผาสองผางข้างมุจจาลิน อารามยินเตียงไว้ เป็นป่าไม้ใหญ่ๆ ราสราเต็มไปรวยรอก ผักตบอ่องซิมสวนนั้น ลูงามตวนหอมหมาก คนตัดหางได้วัน กิ่งเลื่อนตันเต็มกวน รถเบาผ่อนยังหอมแลนาหาม นิราบุพพีเสตาวาลี เอ่งจันเขียวมีตุกปาก เอ็ดเอ่งจันขาวผางปุนยาง เอ่งจันแดงเดือดเดกานีกายเพเตรียมไพ ดอกแก้มใบเงยงวก ยารับมื่นอ่องเป่งแอว ไม้ซ้อแมวต้นหนุ่ม ยาเลี้ยงลักตุ่มดงบ้าน ในโรงรานดาดื่น เป็นหลังจักคือจื่นยินดี ดอกไม้มีหลายสิ่ง ความดดยิ่งเอาใจ มีผึ้งวินไข่ปีก วินไข่ปีก แมงปูริ่งเรื่อยจอม ไปมาตอมดอกไม้ จึงสอนใส่เล็มเอา เสียงหมู่เมารำร้องในตีต้องโรงไพแร่พามเอ่ย ตีนี้กัตตารุกาจาตานี้ หมากผักมีสามสิ่ง ใหญ่น้อยยิ่งแก้มกัน ริมสระหนอ ริมสระหันกว้างไกล จำปกหนึ่งใหญ่ทรงสถาน เต้าให้ตานในโลก หมากผักสองจำปงกลมงาม ปรพรำตราเมปราดอยู่ต่างหนึ่งและปานแกงกินแดนาหาม อาเทธาสาสาโปปาหูโก อันหนึ่งผักกาดมีผายเผือด ความเต็มเกินเจอตาน โบโบสันคนปลูกช่อง ถวงแถวถุงเต็มไพ ต้นก็ใหญ่ถอยถี่ เกิดดาวดีลินเป้ง เหมือนตันเลี้ยงตนอยู่ ตั้งเป็นหมู่รายเดือ ผักต้มเจอรุ่งรอก ความรสหวังปึงเป้า คนเด็ดเอาจื่นจ้อย มีเบาน้อยรู้งามแด่พระเมย อัมโพธาสุริยาวันดีจาม คือเขาบุมีเหลือเหล น้ำดินเพเจอตา คือเขาคำจดบาง คือเขานางสวนสานั้น สาเยี่ยมบานในโลก ไม่อาสงวังเวียน มีถึงต้นกินไก่รอกสลิดไตเคอเลือน ก็แคมเตือนดอกย้อยรายที่ถ้อยข่าวงาม อย่าห่างจ้างจามเจอหลอกซาเองตีนหวังใหญ่ดึงไม่กากะตึงมีหมากหลอกซ่อนห่างเจอจานกล่าวคือสารส่วนสวัสดเกี่ยวไม้กวาดมุงเมืองหมากแลม กาเตนุหาปาวาสินตีไม้พางเรื่องตุงขวากก็มาลีหลวงโลงามกินเก้าจามจุ่มออกรถเบาหวานรถเบาปอนความเนือง สวนแสวเรื่องเบาลา ต้มผ้าต้นคำป่าและตายหาน ยาสนสารหมางแกร่บัวบกใหญ่รงงาม ดูงามปานคนเตียงเกรไพแฝงไว้พวง จนภายรงรายหลาก กานี้กายห่างสารเคอ หันหนูเนื้อรองย้อย เหมือนไข่สร้อยคำแดง หลังสีเลี้ยงนาง หลังสีแสงวะวัง ปุงขึ้นดังปิวไฟนั้นแล ยานิตานิจา บุปผานิ หลวกไม้มีหลายสำ อันเกิดในน้ำผำดูดี อันเกิดในบกมีตุกปาก จูกำห่างเรือตา ปรากฏมาเบาไล่ หลวกไม้เกิดเหนือดิน มุจจาลินจอมจื่น ปุนเดาดื่นเอาใจ น้ำเย็นใสปึงผัง ติ้งฝั่งมีลอยหลัง มีลอยหลังเล่านี้นี่แลพระเมย อัฏฐาสาปุคครณียา ประการหนึ่ง สัตว์ตังหลายอันอยู่ในน้ำหมู่วังเวียน คือว่าปลาสะเคนและปลาหาด ตังปลาจานและปลาใน ปลาแหลงไปเป๋นหมู่ ปลาลุกอยู่จำบัง จักเขมังกวันใหญ่ ปลาข่าใจปอพระมาน ปลาสลิดปานเข้าตวก ปลากิมอ่วงลอยไป มุจจาลินในตี้นั้น บ่เกินหันดงหลาย เหตุนั้นอาจารย์หมายกล่าวไว้ จึงได้จื้อว่าปุคครณีแลนา มัทธุจา มัทธุราธิจา ลุงผึ้งมีหลายหลาก น้ำบานห่างกินดี ลางผ่องมีลังเป่า มีเว้าเผาวินนี้ ยาสีวี 30 หลาก ไม้มายงหมางสงสาร คือข้าวหวานเงยงวก นิ้วหมู่หวังเจอสุด สัตตาวุธเวเสียสะเอ็มเตียนกินหวาน สุรพีสารกิ่งความ ควันดองความตักกันนั้น กำยำมันมีหมาก ตำบูราเป๊กห่างเป๋นยา คักหมอกลาไข่ขวาก เต็บปาตาลิงหวังจดเจอ กุนซอขาวเหลือเหล่ นวดน้ำเพกลางดง ยาอมเปิงเป๋นหมู่ นาดคำอยู่แก้มกั๋น ดินปันทันรายราก เขามินห่างโหตาม หอราร้านคำหันตุงตี กำกุนกรีไกลรำ ก่อนสอกำพลายเผือด หากเนเกินกลางยัง ดอกวิ่งวางจาจวน หวานหอมอ่อนเป๋นยา หวานโพลาตั้งอยู่ ก๋านบุญกู้ลางแก้ง ไม้สมุราแวงมีหมาก หาเว้ายังสักอัน หิมวันรุ่งใหญ่ สมฤทธิพญารี หันรู้มีตุงสิ่ง ฟองน้ำดิ่งไหลไป วัดนี้ในดาดื่น คนชมจื่นเอาใจ๋แลพราหมณ์เอ๋ย อเทธาสีหาแปกขาจา ภาคาหนึ่ง ป่าหิมพานต์มีอาเคอ ฝูงหมู่เนื้อนานา คือว่าราชสีห์สิงห์กวาง เนื้อถิ่นทวงโกต๋าย เสือโคร่งร้ายพันดาก ยักษ์ข้านี่ห่างกิ๋นคน ปอจ้างบ้วนรวยเมฆ ตรายแล่นเกยามเย็น ตูเฮตูเนกับระมัง พันกับกังมีกา ฝูงตูหมามีหมาก มารำหางดูแรง ตูมาแรงพันแล่น มาข้าวแก่นจอมร้อย จอนเตียว จอนเตียวร้อยจับไม้ ต้นดอกไต่คือคือวัน ก๋างเตียวปันลายปายลาย จะมานี่หมายจมกั๋น ไก่เถื่อนขันก๋างป่า ลิงลม ลิงลมกว่ากีรี นางนี่โตองแอ่น ลิงจดแกร่นปายเผย ก่าวกากางขาวเงยเป๋นขา เยื่องผาลาเจจน มีขนยาวแรงมาใหญ่ วัวเถื่อนไพกริดคนมางแล ขักกาวาลาหานางกูลาเลียดหนอเลี้ยวใจ๋ก้า หมู่เถื่อนทากิ๋นเลือน ปังป้อนเหมือนแมว แมววาน งูเห่าก้านแดงมัน อันคนอาอ้วนสังปันคบขวาด อ้วนแดงส่วนเตียวรู้ ควายเถื่อนถูตักเตือก หมาในเลือกอาหาร หมาจิ้งจอกคานจกหลีก ปุ่มข้างปีกมันมี เว้นไปพับกิริป่ากว้าง ตี้หนอดาวอยู่สร้างกาตามบุญแดนหาม อากุสาจาปาลากาจา ตนนี้กับลาเหยับยิงงีบรู้ลูกคน ไตรคำวนแอวเลียนเสือคงเตียนกลางร้อง ก้าต๋ายสูงเตียวเรียนตู ตูแรงแกรนอาหาร ราชสีห์คานอาเคอ หมาป่าเลอในไพร เสือเผียวไปแสวงสวัสด ยามพักร่อนไปมามากแล อัฏฐบาดาจาโมราชาโรราพาหมู่นกมีในป่า กูจักว่าหื้อมึงฟัง เขาแป๋งรังตั้งอยู่ สีตวดหมู่เนืองนั้น หิมวันป่ากว้าง นกอยู่สร้างแดงดำ คือว่านกยูงคำย่อยงยวน ก๋างปิ่งพรคนเลียเนียน ၼူၵ်ႉၶဵၼ်လွင်ႉသဵင်မူၼ်ႈ ၼူၵ်ႉၵဝ်ႉလူၼ်ႇပုၼ်ၵူဝ် ၼူၵ်ႉထူဝ်ႇၸၢမ်းတၼ်းသုမ်ႇ ၼူၵ်ႉၵဝ်ႉသုမ်ႇယုမ်ႇၼႃ ၼူၵ်ႉၵႃႇတႃႇၽိဝ်ၽွင် ပဵတ်းပွမ်လွင်ႉၶၢၼ်ၵၼ် တင်းၼူၵ်ႉၸၼ်ႉၶၢင်ၶႆႇ ၼူၵ်ႉတူႈၽႆႇၽႅင်ရင်း ၼူၵ်ႉတဵၼ်ႈယၢင်းယူႇၼမ်ႉ ၵႃႇရပိတ်ႉသမ်ႉသဵင်ဝၢၼ် ဢိင်ၶမ်းၸွၼ်ၵိၼ်မၢၵ်ႇ ၼူၵ်ႉရႄႇပၢင်သဵင်သေ ၵူၼ်းရႄႇဝႄႈဝိင်ႈၵႂၢၼ်ႇ ၵႃႇပုၼ်ႇရွင်ႉပဵၼ်ၸုမ်း ၼူၵ်ႉၵႃႇလုမ်ႈတူဝ်သူၵ်ႇ ၼူၵ်ႉၽွၼ်ႉတူင်ႇႁၢင်ၵိတ်း ၼူၵ်ႉၽႃႇႁိတ်းလႄႈၶႅၵ်ႇတဝ်ႈ ယၢင်ႇၶွင်ၵဝ်ႇၽိဝ်သႂ် ၼူၵ်ႉၶီႇထႆးပိၼ်ႇပိၼ်ႇ ၼူၵ်ႉၵဝ်ႇမိၼ်ၸပ်းၽႆး ၼူၵ်ႉရႄႇၶၼ်သဵင်သဝၢင်ႇ ၼူၵ်ႉဢဵင်ႇတၢင်ႇလႄႈတြႃးဝဝ်းလမ် ႁူင်ၶမ်းရႄႇၵႆႇထိူၼ်ႇ ႁူင်လႅင်လိူၼ်ၵၢင်ႁၢဝ် ႁူင်ၶၢဝ်ပႆပဵၼ်မူႇ ႁတ်ႉသလိင်ႇယူႇၵၢင်လူင် ၸႃၵႃပၢၵ်ႇလူင်းဢၢပ်ႇၼမ်ႉ ၵႃရၢပ်ႇသမ်ႉသရသီ ၼူၵ်ႉၵိၼ်ပီပၢင်သဝ်း တႄႇဝႅၼ်ႇၽဝ်ၵိၼ်ပႃ ၼူၵ်ႉလၢင်းမႃးပဵၼ်မူႇ ၼူၵ်ႉသႅဝ်းသူတ်ႇသၵ်ႉၵႃ ၼူၵ်ႉတြႃးၼႆႉႁႃၵိၼ်ယိူဝ်ႇ ၼူၵ်ႉၽႆးလိူဝ်ရႅင်လိူင်ရႅင် ၼူၵ်ႉၵိင်ႇရႅင်သုင်သုင်သွတ်ႇ ၼူၵ်ႉၵဵဝ်ႇၵွၼ်ႇပဵၼ်ၸုမ်း ၼူၵ်ႉယၢင်ႁုမ်ယွင်ႈယၢၼ် ၼူၵ်ႉၸွင်ႇလၢၼ်ႉၼွၼ်းရင်း မႃးယၢႆႉယၢင်ႈၵၼ်ယူႇ ၸပ်းမႆႉၵူႈသႃၶႃ ၵိၼ်ၽႃရႃႇၸူမ်းတွၵ်ႇ တုၵ်ႉတၢဝ်ႉၶႂၢင်ႁိမပၢၼ်ႇ ပုၼ်ႈၸႂ်ဝၢၼ်ၸူမ်းၸိုၼ်ႈ သၼုၵ်ႉတွင်ႉတိုၼ်ႇ ပုၼ်ႈဝၢၼ်မၢင်လႄႈၽႃႇမိူဝ်ႈႁိူၺ်း ၵမ်ႇပိၼ်ႇၸရတိ တေလႃႇယေႃး ၽႃႇၵၢၼ်ၼိုင်ႈ ၼူၵ်ႉၵပ်းၵႆႇ ၼူၵ်ႉၵပ်းၵႄႇ ပႆပဵၼ်မူႇ ၼူၵ်ႉဝၵ်းလွင်ႉယူႇသၢဝ်သၢဝ် ၼူၵ်ႉဝႅင်ႇၽၢဝ်ၽူၺ်လဵၼ်ႈ ၼူၵ်ႉၶႂၢင်တဵၼ်ႈလူင်းလိၼ် ၼူၵ်ႉၸွင်ႇၽႃႉဝိၼ်ပဵၼ်မူႇ ၼူၵ်ႉၶူမ်ႇယူႇၵၢင်ၼႃး ၼူၵ်ႉလၢင်းမႃးပဵၼ်ပိူၼ်ႈ ၼူၵ်ႉၶႂၢၼ်ၵၢင်လိူၼ်ပႆမႃး ၼူၵ်ႉၼႃႇၼႃႇတၢင်ႇတၢင်ႇ ဝိၼ်လွင်ႉၸၢင်ႈဝႃႈသဵင် ၼူၵ်ႉသႅဝ်းၵဵင်ႇလႄႈယၢင်ႇၶႂၢၵ်ႇ ၼူၵ်ႉတုမ်ႇတုမ်ႇၶႂၢင်ႇၵႆႁၢင် ၼူၵ်ႉၶဵၼ်ၵၢင်ပိင်ႇၽွၼ်ႉ ၼူၵ်ႉဢွင်ႇယွၼ်ႇပႆမႃး ၼူၵ်ႉၵွၼ်ႇႁွႆရႃးပဵၼ်ပိူၼ်ႈ ၼူၵ်ႉၸႅင်ႈဝႅၼ်ႇ ၼူၵ်ႉၸႅင်ႈဝႅင်ႇလိူၼ်ၽိဝ်သႂ် ၼူၵ်ႉသႅၵ်ႇၶႆ သဵင်ၸိုၼ်ႈၵဝ်ႉမႅဝ်းတိုၼ်ႇယၢမ်းၼၢဝ် လွင်ႉသၢဝ်သၢဝ်မိူဝ်ႈၸဝ်ႉ ပေႃႈလုင်းတဝ်ႈတၢၼ်ႇတူၵ်းၸႂ်လႄႈ ၽႃႇမိူဝ်ႈႁိူၺ်း ဢထေႇထႃႇသၵုၼသၼ်ႇတေ ၼူၵ်ႉၼႂ်းၽႆးၸၢင်ႈလွင်ႉ သဵင်ၵႂၢင်ႈတူင်ႇလူင်လီ ၶိုဝ်းဝႃႈၼူၵ်ႉသႃႇရီႇၸူမ်းၸိုၼ်ႈ တွင်ႉတွင်ႉတိုၼ်ႇသဵင်သေ กำลอยนกโตเป๋นเม ขับกิ่งจับกิ่งไม้สาขา มีหูต๋าดังแต้ม สองผายแก้มขาวงาม ปิ่งหางจามผ้าจิตหมาก วรรณะหางผิวเล นกหมู่นึ่งมีในป่า ร้องเบาราเสียงดี เกิดมามีสองขา เพียวคอรามรูเขียว มีขวัญเดียวตั้งอยู่ บินเป๋นหมู่สารันไป ก๋างลงไพรดำร้อง เข้ากิ่งพวงขันขันแด่พราหมณ์เอ๋ย กุกุฏฐากากุริรักกา นกตังหลายพันดาก จื้อหากพร้อมดีดี คือว่านกยวนปีและไก่ยวน เป็ดน้ำกว้างดอยวัง กาบกับปูตังเยี่ยวกวาด นกเก๊าสอนเอากั๋น สาลิดตังแข่งเต้า นกแอ่นเก๊าส่งกั๋น นกไพหันสามสิ่ง เดิงแดงหญิงดูเป้า นกไพขาวสะอาด หมู่นกจันโตเร นกจ๋าเจียนมีเป๋นหมู่ สาสาลิงอยู่เงยงาม ตราเบาราจ่างร้อง จุ่มผ่อนกว้างเสียงดัง นกกวนตังเป็ดปาบ นกการำบินตา นกออกขาวลำเป๋นหมู่ องค์คำอยู่เหนือตม ตังเต่าจมลวยเปิ้น หงส์แลงเดินกุรา นกไซมารำร้อง เสียงหมุนกว้างบุญฟัง ยามเจ๊าตังยามค่ำ เขาร้องพร่ำหวานใจ๋มากแลพราหมณ์เอ๋ย อัตเถทาสกุณาสันเต ประก๋านนึ่ง นกในโรงพิราบกิ๋นเกิดสองคำโตเร วรรณะมีต่างๆ ร้องทองกัง ร้องทองปางโตเม ขันเสียงเสเบาน้อย เย็นบานรอยเป๋นกำมากแล อัตเถทาประก๋านนึ่ง เปิ้นลือนกป่ากว้างลงหลันจ้าง จื้อกาลาวิกา เกิดมาลีเตไข่ ตั๋วน้อยใหญ่โกงาม ร้องต๋ามเสียงโตเม โพนักเกปุนฟัง เขาตังหลายสาร้องเสียงหมุนกว้างมุจฉาเลียน ตี้พระนารินทร์เจ้าจ้าง ก้อยแต่งสร้างภาวนาปูนแด่พราหมณ์เอ๋ย เอเนยาปะสัตตากินนาง ดูราพราหมณ์ หมู่ไม้งามสวนเสียว คือเขาเกี่ยวมุงวน ขานปันสนเบามั่ง ปายลุ่มมีหมู่จ้างและไตรเส เนโลเนอมเดดาลาด เนจามุดอันต๋ามกั๋น แต่คือวันค่ำเจ๊า ตี้พระเจ้าอยู่กาต๋ามบุญแด่พราหมณ์เอ๋ย อัตเถทาสมาปะหุตา ดูราพราหมณ์ อันนึ่งเขาผางงามมีมาก เขาลงห่างเป๋นสาร เขาเร่ปานคนปลูก เป็นถ้อยถุงดูดี ข้าวสาลีข้าวหมาก เบาปลูกห่างเป็นมา ไหวนั่นนาเบาน้อย หวานยิ่งไหวเมืองครัวแน่นา อายัง เอกาปติ เอติ ดูราพราหมณ์ หนตางเตียวป่าไม้ ปอไต่ไล่คนเดียว ไปมาเตียวรอยจวง ตัดตี้สองอาสม คนไปสวมสวดหลอนเลี้ยว ถึงกู่แก้วกู่ดี บ่มีกำยังเข้า อิ่มติ่งเต้าตี้ขาม อดอาหารกั๋นอยาก บ่ลำบากในใจ๋ ยะถาเจ้าต๋นใดหน่อเต้า อยู่ลานดาวโรงเรียน กำเตเวลุงน้อย ข้างเตก้อยเข้าคำ เต้าตรงธรรมวิเศษ อยู่สร้างเป๋นเป๋นจี้ ขอกั๋นดีเตียงไว้ กิ่วดอกไม้นำมา นุ่งหนังเสือหนาใหญ่กว้าง นอนเตียมข้างเหนือดิน ใจ๋มันใจ๋ยินดีทุกเมื่อ สุมไพเหลือเรืองงาม ยอมือต๋ามตั้งเกล้า ใส่ใจ๋ว่าไหว้พระปัจเจกเจ้าอาโวแน่นา ตามันทางปากาเสนตุสันทา อาหาสันทาสาปัญญู พระพุทธเจ้าต๋นปราบเงาโลกา จักไขอัฏฐปาลีนั้นมาหื้อแจ้ง พระจึงแสดงเตสนายังคาถาดังนี้ว่า อิตัง สุตวา พราหมณา พุทธัง อิสัง กัตวา ปะทักขิณัง อุทากินโต ปะกาเม ยะถา เวสสันตะโร อาหุติ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ผู้ตรงศีลใสบริยาต จะกล่าวเถิงเจื้อจาติปงพราหมณ์ เกิดมาต๋ามเตน้ำและกรวด มีเย็ดตนจ๋ำไป เถิงอโจตราราศีไขบอก มันดูสว่างขวางกีดี ยามยินดีจะใจ๋ นบความไหว้สาราสี ตี้ไลมีหน่อเต้าในด่านดาวอาราม พราหมณ์มีใจ๋หุ้มกว่า ลัดป่าไม้ไปหา เตียวมากาเบาโหด ได้ 60 โยชน์ไปเถิง มันดำปึงไปสู่ตี้เต้าอยู่เป๋นเจ ก็มีรวยผาก๋านดังกล่าวมานี้แล มหาวรรณนานิฏฐิตัง กิริยาสังวรรณนาวิเศษ จะห้องเหตุยังมหาพน อันผารับผาลาไปด้วยคาถาว่าได้ 80 ตัน ก็สัจจาบุรามุนการาคนเต้านี้กว่าแล